ค่ะ
เขาเขาเขาขยิบตาให้พี่
โอ้โลกนี้มันโซภาอีหลีเด้อออมหอยค่ะอยู่เยอรมันก็ได้กินนะคะ สวัสดีสุขุสุขคนนะคะสวัสดีสวีดัตนะคะมาพบมาพอกับเหมียวซิมนี้สวรรค์จันทโครบบรรจบศิลป์อีกแล้วนะคะพี่น้องน้อยเพิ่งเบื่อกันนะคะเด้อน้ำขอเก่ามาหาแล้วให้พวกเจ้ามาเบิ่งพวกเจ้ามีศาสตร์ก็มาปูข้างหน้าเจ้าของมันอยากกินอัน ออมหอยคือจังออมหอยจูบบ้านเฮาไหมพี่น้องบัดที่นี่มาออมหอยจูบให้พักพวกกินนะคะคนเฮ็ดงานนำกันกินนะคะเริ่มเหนียวใดผักซี่มาผักซี่ลาวกำใหญ่ๆลาวสองกำใหญ่ๆอู้หอมหินๆนะพี่น้องนะผักซี่ลาวเนี่ยจริงแล้วนะเขา จริงๆแล้วนะคันไปอ่านในประวัตินะผักซี่ลาวเนี่ยมันบ่ได้เกิดอยู่อีสานบ้านเฮาเด้มันมีฝรั่งพวกสมัยก่อนนะเพิ่นเอา เพิ่นเอาเม็ดนะไปปลูกไปถิ่มไว้นะอยู่นี่เพิ่นก็กิน ธรรมดาเด้พี่น้องมันก็กินใส่แบบพวกแซลมอนพวก พวกซอสนะเพิ่นก็เอาห้อยหนังสินะแบบเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยแต่ว่ากินกินกินผักซี่ฝรั่งเนี่ยพี่น้องนะคันไปอ่านประวัติศาสตร์ศาสตร์ไทยนี่ก็เออมันก็เป็นอย่างที่แปลกนะคือจังหม่ำเมืองพ้นเสียจริงๆแล้ว หม่ำเมืองพ้นกับหม่ำเมืองพ้นบ้านข่อยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ เกิดมาจากสงครามตั้งแต่ทหารอเมริกันเขาไปตั้งฐานทัพอยู่เมืองพ้นเด้อพี่น้องแล้วพอเขาพาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดไส้กรอกกินน่ะแหมมันก็เลยกลายเป็นหม่ำ คนอีสานแถวนั้นแบบว่าเห็นงานนำคนอเมริกันก็เลยแบบว่าได้รับวัฒนธรรมมาเลยกลายเป็นหม่ำเมืองพ้นพี่น้องนะประวัติศาสตร์ศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์โลกเฮาน่าสนใจมากเลยนะ เออข่อยก็อยากเป็นนักประวัติศาสตร์คือกันเด้แค่ว่าจังไดเนาะได้มาเป็นกุ๊กนะพี่น้องนะโอเคถ้ามาออมหอยกันออมหอยแมงภูมันจะออกมาเป็นรสชาติจังไดนะพี่น้องนะเราก็นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วก็แช่ข้าวเหนียวไว้นะคะเนี่ยเมียซี่ก็แช่ข้าวเหนียวไว้นะคะประเทศข้าวเบียร์นะคะก็นึ่งข้าวกินนะจ๊ะออมหอยกินกับข้าวเหนียวมันจึงแซ่บพี่น้องแล้วก็สิเข้ากันเนาะสิทำกันแช่หอยไว้ก่อนบ่ซั่นมันสิแหงแข็งค่ะมันสิ ให้ไส้มันออกอะนะให้ไส้มันออกแกงง่ายๆเด้อบัดเด้อใส่กระเทียมลงไปค่ะ หัวหอมแดงมันมีใส่หอมขาวก็ได้ค่ะ บ่ได้แช่ข้าวเบื่อไว้มันที่นี่สิใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะ เนี่ย ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่เผ็ดใส่หลายเผ็ดหลายใส่ทำนี่พอ เรียบร้อย เป็นคนเดียว นี่ค่ะเครื่องอ้อมบักหอยนะคะเนาะมีข้าวคั่วกระเทียมบักพริกแห้งนะคะเนาะ เออ ตามบ่ต้องแหลกหลายค่ะอีสานแท้บ่ต้องแหลกพอโคลกเคลก บ่ต้องละเอียดนะคะเด้อเนี่ย นั่นน่ะ แค่นี้เสร็จแล้วใส่น้ำ chicken stock ลงไปจ้ะ ออมแล้วเขาบ่ต้องใส่น้ำหลาย ออมบ่ต้องใส่น้ำหลาย กันแอมใส่ครึ่งๆพอดี กันอ้านี่ใส่หลายๆค่ะเต็มเลย
ใส่เอาผงชูรส
ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันคาวลงไปค่ะ อันนี้แช่แข็งนะคะเด้อ หั่นต้นขลอกแกลไว้ค่ะ
แค่นี้นะแค่เหลือ
โอเค
เนี่ยเส้นเหลืองกับ
เดี๋ยวก็เอาข้าวเบียร์ลงไปนะคะที่เขาตำเมื่อกี้นะคะตำโคโลเคเลนะคะห้ามตำละเอียดไม่ต้องตำละเอียดนะคะ อีสานบ่แท้ค่ะ อีสานแท้ต้องโคโลเคเลนะคะ โอ้ปลา ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าเออเนี่ยมันแสบ น้ำปลาสักน้อยแล้วค่ะเด้อ ไม่ใส่หลายมันสิเข้ม น้ำเดี๋ยวเราสิเอาผักใส่ก่อนเด้อค่ะเพราะว่าสันใส่หอยเลยหอยมันสิแข็งมัน มันสิหอยแข็งมันบ่แซ่บ ค่ะเฮาสิทิ่มลงแล้วหอยอาต้องค่อยเอาขึ้นเลยค่ะโอ้ย ขั้นตอนสุดท้ายเอาหอยใส่นะคะปิดฝาแล้วก็หอยอาเราออกเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจ้ะเดี๋ยวไป ถ้าเฮ็ดงานถ้าเฮ็ดกับข้าวนี่แม่แม่เฮ็ดกับข้าวกินพร้อมนะหิวข้าวแห้ง ยิ้มเลยแบบแล้วที่นี่อ้อมหอยก็คือสนิทก็เรียบร้อยแล้ว ปล่อยหอยมันอาแล้วก็ ออกแล้วนะคะบ่ต้อง เฮ็ดโดนเพราะว่าหอยมันแข็งบ่แซ่บ พี่กาว่าให้หนูเนี่ยอ้อมหอยแมงภูค่ะ
เลนเต้ของพี่
เนี่ย หอมห่วยๆค่ะกินข้าวก่อนแล้ว ว้าว ว้าวเนี่ยถ้าใส่ข้าวเบียร์แซ่บกว่านี้เยก มื้อเช้ามาเขาไว้แล้วลืม เก็บไว้ตำหนึ่งเบิดเซยไหมข่อยไหมเฮ้อ บ่มีหยังที่ข่อยบ่ลืมแล้วค่ะเด้อ อีกามากินข้าวก่อนเร็ว เดี๋ยวทำกับข้าวอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ กินกับข้าวอย่างเดียวมันบ่แซ่บนะว้ายบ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 ายเบิ่งดูล่ะว้าย บ่ได้ง่วมยากแล้วก็เด้อ อันคนอีสานน่ะดีใจได้กินอาหารอีสานหยังหรอกค่ะ ซีวิตนี้ขาดอาหารอีสานบ่ได้นะคะ
โอ้ยหอมหอม
พร้อมบ่ เฮี้ยงค่ะตำบักทั่วค่ะ ตำบักทั่วเฮี้ยงแล้วก็ อ่อมหอยข้าวเหนียวกาชิมดิอร่อยไหม กินได้ไหม ใช่ปะ
ขาดอะไรนะ
อืม ขาดความอร่อย
<laughs> ขาดจืดขาดเค็มขาดทุกอย่างแบบที่แบบปอกเปลือกมันไม่
อือฮึ
ปอกเปลือกมันก็ไม่ได้ เป็นคมสากหอย
ไม่เคยซื้อ เคยซื้อหอยเชอรี่มากินอ่ะมันตามันเยอะนะ
มันแข็ง
เห็นไหมอ่ามันแข็ง
เนี่ยกินแบบมือเลยค่ะอืม เนี่ยค่ะเวลาแบกกินข้าวกับฟ้าวเผาเฮ็ดงานอยู่นี่กับฟ้าวนะเวลากินข้าวกับฟ้าวนะ นี่แหละค่ะ ชีวิต กินไปสาธยายไป
ใครว่าอยู่เมืองนอกสบายเนาะ
<laughs> อยู่เมืองไทยลำบากกว่า อืมค่ะอืมอืมหอย พ่อกินได้อยู่ค่ะ หอยถ้ามันอ่าเนี่ยเอาออกเลย อืม
หอยหดหมดแล้ว
อืม
ไม่หมดนะ
ถ้าหอยหดมันจะไม่อร่อยไม่แข็ง
นี่
เอ๊ะเคยกินไหมอ่อนหอย อืม
อืม
ไม่เคยเหรอ
ก็กินแต่อ่อมไก่อ่อมหมู
อืม
พี่ก็ไม่เคยกินนะพี่ก็ไม่เคยกิน
อืม เนี่ย หอมหอย
ก็อร่อยนะ
อืม
อร่อย
อืม อืม แซ่บอยู่ แทนหอยจูบได้อยู่ อืม
เอาหอยสามตัวพอนะครับ เดี๋ยวนะ
กลัวกลัวจะจ่ายเยอะเหรอ
เอาน้ำแกงเยอะ
อ๋อ แพงเกินดูแล้วแพงเกิน
ชื่ออะไร
เย็บติ๋ม
ๆสิม
เนี่ย เอามาอ้อมได้ อร่อยมากค่ะ เนี่ยตีออกเลยค่ะ <laughs> บตีสิกินยังไงเนาะ <laughs> บ่ได้ทะลึ่งได้มันเป็นคนทะลึ่ง เราชอบกินอาหารอีสานขาดบ่ได้ แบบนี้
อืม
มันร่อยไหม ร่อยปะ
รอยแรง
ร่อยไหมอ่ะอ้อมห้อยอ่ะ อืม ใช้มือเลยค่ะ ใช้มือเลยจ้ะ นี่คนภาคกลางนะฮะ คนอีสานทำให้กินนะจ๊ะ
นี่คนกรุงเทพจ้ะ
อุ้ยดูคนกรุงเทพค่ะผิวดีดีฮะ
โดนควันรถเยอะ
<laughs> นี่ค่ะ